บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
สำหรับพี่น้องประชาชนที่รอคอยติดตามในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนที่เรารู้จักกันดีนะคะในเรื่องของการเติมเงินสองเดือนของเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคมในการใช้จ่ายล่าสุดค่ะใครที่รอคอยในเรื่องของการเติมเงินผ่านโครงการในการช่วยเหลือนะคะกลุ่มผู้มีรายได้น้อยซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปรวมจ่ายอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทรวมของเดิมอยู่แล้วนะคะก็จะได้รับอยู่ที่ สองพัน บาทเหมือนกันกับพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งพัดและความคืบหน้าในการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้จริงหรือไม่หรือเลื่อนออกไปนะคะและพี่น้องประชาชนรายเก่าจะได้รับสิทธิ์แบบไหนลงทะเบียนหรือเปล่าหรือไม่ต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้เลยคัดกรองได้เลยส่วนรายใหม่เงื่อนไขหลักเกณฑ์เป็นอย่างไรนั้นจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารสองเรื่องประเด็นเด่นในวันนี้ติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศหลายคนสอบถามเข้ามาในช่องนะคะว่าโครงการลงทะเบียนคนละครึ่งเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็จำนวนสิทธิ์นะคะเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วรอให้เปิดในเฟสที่สองแล้วกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินเมื่อไหร่รับเงินอย่างไรรับเงินแบบไหนในส่วนของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะแยกออกจากโครงการคนละครึ่งพัดเลยคือทางรัฐบาลจะเติมเงินให้ในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในทุกๆวันที่หนึ่งพฤศจิกายนแล้วก็หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเดือนละแปดร้อยห้าสิบบาทรวมของเดิมอยู่แล้วอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนซึ่งวงเงินไม่สามารถแลกเป็นเงินสดถอนเป็นเงินสดออกมาใช้ได้และไม่สะสมใช้ในเดือนถัดไปได้นะคะใช้ให้หมดภายในเดือนต่อเดือนผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐที่เราเคยใช้สิทธิ์เพราะฉะนั้นค่ะได้รับสิทธิ์เป็นของขวัญส่งท้ายปีสองเดือนนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐร่วมแสดงความยินดีด้วยเคยใช้สิทธิ์อย่างไรก็ใช้สิทธิ์แบบนั้นค่ะเอาละค่ะนอกจากนี้นะคะมีความคืบหน้าในเรื่องของการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ด้วยล่าสุดนะคะในส่วนของคุณลวรณแสงสนิทค่ะปลัดกระทรวงการคลังมีการเปิดเผยถึงความคืบหน้าว่าทางกระทรวงการคลังมีการทบทวนหลักเกณฑ์ใหม่นะคะสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของการลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อให้มีความเหมาะสมแล้วก็คาดว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ไม่น่าจะทันนะคะคุณผู้ชมจึงต้องมีการเลื่อนออกไปและจะเปิดให้ทบทวนแล้วก็ลงทะเบียนใหม่นะคะในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมๆกับโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สองนั่นเองค่ะขณะที่ทางรัฐบาลกำลังเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะซึ่งในเรื่องนี้ค่ะในการทบทวนตรงนี้บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่น่าจะทันในเดือนพฤศจิกายนนี้จึงจำเป็นจะต้องเลื่อนออกไปนะคะเป็นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้นะคะการเปิดเงื่อนไขรอบใหม่มีการปรับเกณฑ์คุณสมบัติของผู้ที่สมัครเข้าร่วมโครงการและจะแตกต่างจากเกณฑ์เดิมเลยนะคะโดยจะมีเฉพาะรายและก็ทรัพย์สินเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะทำให้พี่น้องประชาชนหลายคนที่เคยได้รับสิทธิ์อยู่แล้วนะคะอาจจะพลาดสิทธิ์ในรอบนี้ก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นมาดูค่ะคุณสมบัติหลักเกณฑ์ที่ใช้จากทางกระทรวงการคลังหลักๆจะมีคุณสมบัติอะไรบ้างหนึ่ง สัญชาติไทยค่ะ สอง อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป สาม เป็นบุคคลที่มีรายได้ต่อปีไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครัวเรือนรายได้เฉลี่ยต่อปีไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีนะคะแล้วก็ทรัพย์สินทางการเงินได้แก่เงินฝากสลากพันธบัตรตราสารหนี้ของทางภาครัฐนะคะโดยระบุทรัพย์สินทางการเงินวันที่ตรวจสอบได้ชัดเจนไม่เกิน หนึ่งแสน บาทแล้วก็ครอบครัวทรัพย์สินนะคะตรวจสอบแล้วไม่เกิน หนึ่งแสน บาทค่ะแล้วก็ไม่มีวงเงินกู้ไม่มีในส่วนของวงเงินต่างๆไม่ว่าจะเป็นกู้บ้านกู้ทรัพย์สินอะไรต่างๆถ้าหากกู้ได้แต่ไม่เกินนะคะอย่างน้อยไม่เกินหนึ่งล้านบาทและต้องไม่มีบัตรเครดิตไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือว่ามีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ถือครองที่ดินก็จริงแต่ต้องไม่เกินตามเกณฑ์ที่ทางกระทรวงการคลังเขากำหนดค่ะเอาละค่ะตรวจสอบเช็คสิทธิ์คุณสมบัติให้เรียบร้อยก่อนการลงทะเบียนในการเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้นาลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ